เพื่อนร่วมงานก็เหมือนคู่ชีวิตบางคนเขาไม่ต้องรักกันมากนะแต่ว่าเขามี mindset เอยหรือว่าความคิดเอยที่มีความใกล้กันและมีความเท่ากันหรือในบางกรณีศีลเขามันไม่เท่ากันอะพี่เขาจะมองมันในคนละ direction
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss
คนฟังอะ inbox เข้ามาอยากให้จอร์จตอบหน่อยโดยตรงอะไรเงี้ยเป็นเรื่องการทำธุรกิจกับเพื่อนเขาบอกว่าเ
อ๋อนี่ไง
อ๋อ เออ
ขากลัวจะแบบทะเลาะกันเรื่องเงินอะไรเงี้ย
เพื่อน
ส่วนใหญ่เวลาทำงานกับเพื่อนมันต้องทะเลาะกันด้วยเนาะ
เพราะว่ามันไม่เคลียร์เปล่าในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการทำงานเปล่าเห็นหลายที่นะ ถ้าเคลียร์ชัดๆผมว่าก็โอกาสทะเลาะก็มีแต่ว่าอาจจะน้อยลงนะ
อืม
หรือบางที
มัน
คนนั้นทำเยอะกว่าคนนี้ทำน้อยกว่าทำไมฉันได้เท่านี้อะไรมันก็เรียบร้อย
อื ม ใช่ๆแต่อาร์ตก็เคยทำงานกับเพื่อนไม่ใช่เหรอ
ครับ ใช่ครับก็มี
เออ
ผมว่านะถ้าเรื่องปัญหาน่าจะหลักๆน่าจะเรื่องเงินก่อนถ้าอย่างผมกับไอ้โอ๊ตอะไอ้โอ๊ตมันเป็นคนเคลียร์ชัดชัดมากๆแบบ
เออตั้งแต่เริ่ม
ใช่คือแล้วก็แต่ละคนที่มันทำงานด้วยก็ไม่เหมือนกันของผมแบบนึงพี่ป๊อปอาจจะแบบนึงของอะไรคือแบบนึงแล้วแต่ที่มันตกลงกันเลยอะซึ่งผมแบบ
อืมๆๆ แล้วแต่ข้อตกลงแต่ละคน
ใช่ของผมเป็นคนง่ายๆอะยังไงก็ได้เอามา เท่าไหร่ก็เอามาเถอะ
อืม
ของอาร์ตเนี่ยมันตกลงตั้งแต่วันแรกตั้งแต่คนหน้าหมีเลยมั้งใช่ไหมก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่
ใช่แล้วมันก็ใจดีด้วยนะมันไม่เปลี่ยนด้วยนะ
ไม่ได้มีแบบว่า เออไม่ได้มีแบบว่าขอลดขอนั่นขอนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ข้อตกลงเดิม
ไม่เคยเลยพี่แต๊กมันไม่เคยพูดเลย
อืมๆๆ
ระแวงอยู่ทุกวันนี้เหมือนกันว่าเออมันจะพูดไหม อย่านะ อย่านะเคยฝืนแบบว่าเฮ้ยเพื่อนว่า
<laughs>
ก็ให้ไปตามระบบได้นะเว้ยไม่ต้องเยอะมากมายขนาดนั้นหรอกกูเกรงใจเก่งรอรับคำตอบ
อา
กลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกัน
เก่งรอรับ <laughs>
เออกลัวคำตอบเหมือนกัน
กลัวเหมือนกัน แม่งบอกไม่เป็นไรมึงคุยแล้วคือคุยโอเคมึงโอเคโอเคโอเคไวเลยโอเคโอเค
<laughs> ไม่ตื้ออีกสักทีเลยเหรอพี่อาร์ต
ไม่ตื้อไม่ตื้อไม่ตื้อ
เออ ตื้อทำไมล่ะมันให้มันแล้วก็โอเคโอเคโอเค
ถือว่ากูพูดแล้วนะถือว่ากูพูดแล้วนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเวลาแบบนี้มันจะมีความเกรงใจกันนะซึ่งผมว่ามันก็โอเคแหละถ้าเรายังมีความเกรงใจอยู่อะทำอะไรแล้วแบบ
ครับ
เนาะ
ทำงานกับเพื่อนโลต้องชัดเจนต้องเคลียร์ใช่นี่คุณบีสมายบอกมาเพื่อนมันไม่ต้องเกรงใจกันมากไงโหไม่จริงข้อนี้คือผิดครับยิ่งเพื่อนกันยิ่งต้องเกรงใจกันสุดๆครับ
อืม อืมครับ
เขาหมายความว่าบางคนอาจจะเห็นว่าแบบเฮ้ยเพื่อนกันไม่ต้องอะไรมากหรอกอะไรเงี้ยคุยกันได้
ทะเลาะกันน่ะเหรออ๋อไป
อ๋อ
อะไรเงี้ย
กันได้
เลยทำให้มีปัญหาเลย
แต่ว่า
อืม
ทำให้มีปัญหาโอเค
เออแต่ว่าจริงๆแล้วอะยิ่งสนิทยิ่งควรต้องคิดถึงกันมากๆ
ใช่ๆ ควรชัดเจน
ใช่
สนิทไม่สนิทต้องชัดเจนไว้เลยเพราะว่าสุดท้ายเรื่องเงินน่ะแล้วพอยิ่งพอมีครอบครัวด้วยแล้วบางทีมันไม่ใช่เราคนเดียวด้วยไงบางทีมันแบบอะทำไมเมียไม่เข้าใจอีกนู่นนี่นั่นก็อะทะเลาะกันได้
อืม ใช่
คุณณัชพลบอกว่าอันนี้หมายถึงตัวเขานะที่เขาไม่อยากทำงานกับเพื่อนเพราะว่าพูดอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกับแบบ
อุ้ย
มันปากหนักอย่างเงี้ยเหรอแต่ถ้าสนิทจริงๆพูดได้นะใช่ไหม
อึกอักอะอึกอัก แต่ว่าถ้าเกิด เออใช่
ผมว่าถ้าเกิด feel ถ้าพูดไม่ได้น่าจะเป็นเรื่องของปัญหามากกว่าปัญหาแบบไม่ใช่ปัญหาของงานอะ
ความคิดอะไรเงี้ยเหรอ
ปัญหาของความรู้สึกใช่ครับอย่างเช่นแบบ
อือๆๆๆ
ทำไมมึงต้องให้กูเข้าเช้าตลอดเลยวะทำไมมึงต้องให้กูทำอยู่คนเดียววะทำไมมึงต้องให้กูอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็น feel อย่างเงี้ยที่แบบที่มันจะคุย
เออๆมัน
อืม
กันไม่ได้
จะเป็นเรื่องที่เราไม่กล้าพูดอะเนาะ
ใช่ครับ
บีสมายบอกว่า ทำงานกับเพื่อนเสียเวลาทะเลาะกัน เสียที่เวลาเราทะเลาะกันน่ะ มันไม่รู้จะไปบ่นกับใคร เพราะว่าปกติเวลาทะเลาะกับคนอื่นๆน่ะ เราจะไปบ่นให้เพื่อนฟัง แต่พอทะเลาะกับเพื่อนเองอะ ไม่รู้จะบ่นให้ใครฟัง
<chuckles> เออก็จริงนะเพราะเป็นเพื่อนสนิทอะเนาะคือมี inbox ในเพจของเราบอสจอร์จเขาส่งมาถามบอสโดยเฉพาะเลยเขาบอกว่าบอสจอร์จคะคือในการทำธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยการจัดสรรเงินเนี่ยต้องทำยังไงแบบว่าถ้าจะหุ้นกันเนี่ยต้องแบ่งยังไงแล้วเงินเดือนที่ให้เพื่อนเนี่ยจะยังไงดีคะคือเขาเครียดมากเลยค่ะอยากจะทำธุรกิจกับเพื่อนแต่ว่าไม่อยากเสียเพื่อนภายหลังยังไงก็รบกวนด้วยนะคะนี่เขาบอก
ครับ โอเคจากประสบการณ์ผมนะพี่
บอส
เรื่องเงินหรือว่าเรื่องนิสัยไม่ค่อยน่าเป็นห่วง เพราะว่าอย่างน้อยอะถ้าเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเนี่ยนิสัยเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะเข้ากันอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยถ้าเกิดคนที่ทำงานมาเยอะถึงจุดหนึ่งด้วยกันทั้งคู่ ผมคิดว่าเขาทั้งสองฝ่ายจะมีความสมเหตุสมผล
อืม <clears throat>
ถึงแม้มันอาจจะไม่ตรงกันแต่ความสมเหตุสมผลของสองคนมันสามารถ balance กันแล้วมันคุยกันก่อนได้ที่ผมน่าจะห่วง
นั่นหมายถึงว่าเราต้องตกลงให้เรียบร้อยกันก่อนตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมจอร์จ
ใช่พี่แต่มันไม่สามารถควบคุมได้หรอกเพราะว่ามันไม่มีใครตั้งใจทำธุรกิจออกมาให้จบภายใน2ปีเราทำบริษัทเนี่ยการเปลี่ยนแปลงอะมันเกิดขึ้นตลอดเวลาผมว่าส่วนสำคัญคือความสมเหตุสมผลที่ดำเนินไปด้วยกันมันต้องคอยอัปเดตกันนะพี่เฮ้ยมันสายงานเปลี่ยนวิธีการทำงานเปลี่ยนกูเจอภาระมากขึ้นทั้งภาระเรื่องงานหรือภาระครอบครัวกูต้องการเงินมากขึ้นแต่เดี๋ยวกูทดแทนด้วยทางนั้นทางนี้คือของทุกอย่างมันช่วยเหลือแล้วมันคุยกันได้ถ้าเกิดว่า
<clears throat> อืม มันยืดหยุ่นได้
ทุกฝ่ายมันมีความสมเหตุสมผลที่ค่อนข้างเท่ากัน
อืม
อันเนี้ยผมว่าสำคัญ1นะ2เลยคือเรื่องของคำว่านิสัยมันต้องถูกขยายไปมากกว่านั้นนิดหนึ่งคือมันอาจจะต้องเป็นคำว่าศีลที่ค่อนข้างเท่ากันจะอยู่ได้ง่าย
อืม ศีลเสมอกัน
ใช่เพื่อนร่วมงานก็เหมือนคู่ชีวิตบางคนเขาไม่ต้องรักกันมากนะแต่ว่าเขามี mindset เอยหรือว่าความคิดเอยที่มีความใกล้กันและมีความเท่ากันมันจะค่อยๆไปด้วยกันได้ผมคิดอย่างงี้หรือในบางกรณีต่อให้เขาจะรักกันมากแค่ไหนก็ตามเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันมาแบบหลัก30ปี40ปีแต่ลึกๆแล้วจริงๆแล้วเนื้อแท้เขาอะศีลเขามันไม่เท่ากันอะพี่พอทำงานด้วยกันน่ะมันก็เหมือนชีวิตคู่แหละงานมันเจอเรื่องร้อยแปดพันเก้าอะทุกสีสันมันจะค่อยๆ
<clears throat> อืม
เข้ามาในเป็นปัญหา ของบริษัทเขาจะมองมันในคนละ direction
อืม
อ่า
เพราะเขาตัดสินปัญหานั้นด้วยมุมมองที่แตกต่างกันเกินไปถามผมผมว่าถ้าชั่วโมงบินผ่านอะไรมาค่อนข้างคล้ายกันไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแต่ถ้าคนหนึ่งแม่งผ่านงานแบบระบบโครงสร้างใหญ่มา10 ปีทำธุรกิจเองเจ๊งมา1อันกินเวลา5ปีกับอีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้เลยไม่ค่อยได้ผ่านเรื่องนี้เลยมาจับมือด้วยกัน
<clears throat> อืม ประสบการณ์เพียบ อืม
อืม
ถ้ามันเป็น perfect combination คือเขาสองคนนั้นเป็นเคมีที่เกื้อกันจริงๆ
อืม
ถ้ามันเป็นแบบนั้นดีแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาจะต้องมาช่วยกันในหลายๆเรื่องมันอาจจะไม่
อืม
work
อืม
อืม
เพราะชั่วโมงบินในการทำงานเขาดันมาไม่เท่ากันเขาจะ
อืม อืม
อ่า
มองเห็นปัญหาที่ไม่เหมือนกันอีก part หนึ่ง เรื่องของชั่วโมงการทำงานที่ผ่านมาประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาถ้ามันเยอะเท่ากันทั้งคู่เนี่ยมันจะช่วยเรื่องของที่เขาสามารถแยกแยะระหว่างงานกับเพื่อนได้ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้แต่ทุกคนสามารถทำมันได้ถ้าเขาผ่านเรื่องราวมาจนถึงจุดหนึ่งแล้วอะ
ครับ
อืม
ตอนบ่ายนะตีกันจะเป็นจะตายคุยกันยังไงก็ไม่ลงล็อกเพราะคิดไม่เหมือนกันกับปัญหาปัญหาหนึ่ง
อืม
และปัญหานั้นยังไม่ถูก
อืม
solve ออกไปแต่ตอนเย็นเฮ้ยเลิกงานไปเตะบอลเล่นเกมกันมันคุยกันด้วย
<clears throat> อืม
part อันอื่นน่ะแล้วมันยังคุยกันได้อะนี่คือเพื่อนเราอะถ้าคุณอยู่ในภาวะนี้ได้คุณยังไงคุณก็ทำงานด้วยกันได้ผมว่าเรื่องเงินเนี่ยถ้าลงทุนกันตามปกติเนี่ยจะยิ่งง่ายเพราะว่ามันคือ
อืม อืม อืม
อืมเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นไร
การ ใช่ๆมันคุยกันจบตั้งแต่4คนเซ็นชื่อเจ้าของบริษัทแล้วก็ลงกันตามนั้นคุณก็มี power ใช่คุณก็มี
ก็ตามนั้นไป
power กันตามนั้นอันนี้ผมว่าคุยกันง่ายกว่ามันเป็นรูปธรรมชัดเจนไอ้สิ่งที่นามธรรมอะคือมันต้องช่วยกันคิดเราเป็น1เราต้องคิดระหว่างเรา1กับ2 1กับ3 1กับ4 2กับ3 3กับ4 2กับ4แล้วคนอื่นถ้าเกิดเขาคิดช่วยกันคิดแบบนี้เหมือนกันแล้วหาโครงสร้างที่ทุกคนอยู่ได้อันเนี้ยผมว่าสำคัญกว่าเรื่องเงินเพราะเรื่องเงินมันชัดเจนอะ
อืม อืม เขาบอกเป็นอารมณ์แบบทะเลาะกับแม่แล้วแม่เหมือนแม่เรียกกินข้าว <chuckles> ยังโกรธกันอยู่แต่ต้องมานั่งกินด้วยกัน
ใช่สุดท้ายก็เหมือนเดิม <chuckles> สุดท้ายก็ต้องมาที่เดิมเออ
ที่มันจะน่าปวดหัวนิดหนึ่งของคนรุ่นใหม่อะคือเท่าที่สังเกตนะพี่คนรุ่นใหม่อะร่วมหุ้นกันด้วย skill แต่ไม่ได้ร่วมหุ้นกันด้วยเงิน
ได้เป็นไปได้
คนนี้เก่งด้านนี้คนนี้เก่งอีกด้านหนึ่ง
ใช่ผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าวันหนึ่งผมอยากที่จะผลิต pick กีตาร์ผมรู้สึกว่าผมเป็น Influencer ที่มีชื่อเสียงด้านนี้เพียงพอผมไปหุ้นกับเพื่อนผม50-50เพื่อนผมลงตังค์100%เพราะเพื่อนผมให้ค่าว่าผมชื่อเสียงของเรา
เป็น Influencer อา
เป็นหุ้นไป50%แต่เขาลงเงิน 100%เนี่ยอันเนี้ยคือสไตล์คนรุ่นใหม่
อืม
โอเค
อืม
อืม
แต่ผมว่าแบบเนี้ยแม่ง <chuckles> สุดท้ายก็ต้องไปแก้พอ pick กีตาร์ตาจอร์จมันดัน success ขึ้นมา <chuckles> แล้ว
อืม
สุดท้ายก็ต้องไปนั่งแก้เรื่องรายชื่อผู้ถือหุ้นอยู่ดี
อา
อืม
อืม
ให้มัน make sense ถ้ามันจะ make sense แต่แรกเลยคือผมมี part ของผมคุณมี skill ที่ผมไม่มี
อืม
50-50 ชนกันและผมลง50คุณลง50
อืมชัดเจนไปเลยดีกว่า
อืมๆ
อา
ใช่ครึ่งกันด้วย skill และครึ่งกันด้วยเงิน
อืม
อา
อืม
มันน่าจะไปได้ดีเนาะ
ซึ่งทุกอย่างเคลียร์ทุกอย่างชัดเจนทุกอย่าง
ใช่
ใช่ถ้า skill ของคุณมีไม่มากพอผมอาจจะไปหามาอีกคนหนึ่งเขาอาจจะมี skill ด้าน supply ถ่วงดุลกันแล้วโอเค30 30 40เราก็ลงเงินตามนั้น
ก็ได้
ยืดหยุ่นกันได้เนาะมันแล้วแต่วาง position กันยังไงอะเนาะแต่ละบริษัทบางทีพอมันสนิทมากๆเนี่ยบางทีเรื่องเงินไม่มีปัญหาหรอกแต่มันเป็นเรื่องหยุมหยิมแล้วอะบอสเอาทำไมงานนี้กูทำเหนื่อยคนเดียววะมึงไม่เห็นทำอะไรเลยแล้วมันก็ปากหนักไม่กล้าจะคุยกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยมันกลายเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันบั่นทอนการทำงานในบริษัทอะที่เราเคยถามว่าอย่างบอสจอร์จ
ครับ
กับอิดอย่างเงี้ยเคยมีปัญหากันไหมเพราะว่าเพื่อนสนิทกันขนาดนี้และทำงานกันมาตลอดเนี่ย
ถ้าใกล้กันจะง่ายแต่ถ้าต่างกันเลยจะยากถ้าต่างกันเลยเนี่ยมันคือในกรณีว่าแบบอ้าวกูเป็นคนตรงๆก็
อืม
มึงอย่างเงี้ยพี่โบ
อืม
เออแค่นี้เองอะเฮ้ยหรือแบบเฮ้ยเฮ้ยพี่โบมันทำไมมึงไม่แบ่งเวลาหรืออะไรถ้าผมเป็นคนแบบนี้แต่พี่โบไม่ใช่พี่โบอาจจะเป็นแบบ
อา อืม
อืม
อาจจะต้องมี proof บางอย่างอาจจะต้องมีผลวัดบางอย่างที่ชัดเจน
อืม
และมี timing ในการคุยเรื่องนี้เพราะเดี๋ยวคนอื่นได้ยินเดี๋ยวมันสไตล์เนี่ยนะพี่มันเป็นไปได้เยอะแยะมากมายผมว่าอันเนี้ยมันกูดูกันก่อนได้เพราะ
อืม
บอกเองว่าทำงานกับเพื่อนไงเราพอจะรู้สไตล์เพื่อนมันพอ
ใช่
อ่า
คาดคะเนได้ถ้าสไตล์ใกล้กันน่ะผมว่ามันไปได้ก็ต้องยอมรับว่า
จริงจริง
มันก็มีแนวที่ไม่บอกนี่ถือว่า rude กว่านะ
อืม
อืมอืม
อืมๆ
ยังไงก็ควรบอกกันแ
พูดดีกว่า
พูดกันดีกว่า
ต่ เราบอกด้วย space and timing หรือว่าสถานที่และช่วงโอกาสที่มันพอเหมาะพอควรไอ้คำว่าพอเหมาะเนี่ยแหละที่ผมว่าทุกคนควรจะแบบมองไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
อ่า
เนี่ยมีน้องบอกว่าพี่หลุยอะเคยให้สัมภาษณ์ว่าตอนคิดงานที่รับทราบตอนประชุมก็ตีกันแทบตายค่ะจบก็ทิ้งเพราะต่างฝ่ายก็อยากให้มันออกมาดี
ใช่
อืม
เป็นเรื่องปกติทุกบริษัทอะเนาะเวลางานก็คืองาน
ใช่น่าจะมีหมดแหละคือแต่ละคนมันก็อย่างที่พี่จอร์จว่ามันถ้าเกิดมันรู้ตำแหน่งตัวเองรู้หน้าที่ตัวเองมันก็ไม่น่าจะต้องไปปวดหัวกันเรื่องเนี้ย
อืม
ผมว่าการแยก part ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่ถ้าเกิดเรามีติดตัวมันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะพี่เฮ้ยตอนนี้เรากำลังทำอะไรเรากำลังต่อสู้เพื่ออะไรและช่วงนี้หมดลงเมื่อไหร่ถ้าทุกคนบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อนั่นคือเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อจะเก็บไป
ครับ เออ
อืม
คิดไปจินตนาการไปครีเอทิฟอะไรต่อก็ได้แต่เราต้องเคารพคนอื่นน่ะว่าคนอื่นเขาคือหยุดนะเราคุยกันแล้วว่าเราจะหยุดตรงนี้
อืม
แล้วเดี๋ยวทุกคนจะกลับมาพร้อมกันในวันพรุ่งนี้ต่อ
อืม
ฉะนั้นแล้วในเมื่อมัน turn off เขาก็ยังคงเป็นเพื่อนเราต่อให้ในที่ประชุมมันจะลงกันไม่ล็อกกันก็ตามอะ
ตีกันชิบเป๋งอืม
ใช่ถ้าเขาเป็น support และคืนนั้นเราต้องเป็น carry เพื่อนอีกคนต้องเป็นแท้ง
อื
อ่า
มันก็ต้อง
ม
เราต้องมาอยู่ในเกมแล้ว
ตำแหน่งชัดเจน
ทะเลาะถึงขนาดแบบไม่คุยกันวันสองวันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหม
ผมก็เคยผ่านนะที่เป็นแบบคนใกล้ตัวในชีวิตแล้วก็ไม่ลงล็อกกันเว้ย
เคลียร์ไม่ได้
แต่ดันเป็น part ที่คือเขาก็เป็นจิกซอว์หลักในชีวิตเราก็มีพี่
อืม
ที่แบบ
อืม
ห่างหายกันไปเป็นเดือนๆน่ะอันนั้นมันก็เหมือนแฟนทะเลาะกันจริงๆอะที่แบบเกินคำว่างานแล้วมันเป็นการทะเลาะกันในชีวิตจริง
อืมๆ อืม
อันเนี้ยวิธีการจัดการของผมมันก็จะแตกต่างกันออกไปมันก็อันนั้นมันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งแล้วมันโอเคเรา
อืม
รอเวลารอให้ทั้งสองฝ่ายไปผ่านหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาที่มันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นถึงวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ย timing มันโอเคเราก็กลับมาคุย นัดเคลียร์อะไรก็ว่าไป
อืม
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss